สวัสดีครับ วันนี้เย็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของ SET นั้นก็ทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาด SET อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดนะครับ ลบอยู่ สองจุดหนึ่งหก จุดนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
สำหรับ เอ็ม เอ ไอ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยสองจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ลบ หนึ่งจุดเก้า จุดจุดนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า จุด สถานการณ์ก็ ย่อตัวเล็กน้อย เราจะไปดูการสแกนหุ้นของวันนี้กันนะครับ ว่าเราจะสามารถเก็งกำไรในหุ้นตัวไหนบ้าง เข้าไปดูการตั้งค่าของเรานะครับ ในการสแกนหุ้นเราก็จะสแกนจากตลาด เอ็ม เอ ไอ แล้วก็ตลาด SET นะครับ โดยทั้งสองตลาดต้องมี เอ็ม เอ ซี ดี close above zero นะครับ ก็คือจะต้องมีเส้นเหนือเส้น zero เหนือเส้นศูนย์นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี close up คือเป็นขาขึ้น ทั้งคู่ต้องมาด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องมี วอลลุ่มหนาแน่น เราก็กด run screen เข้าไปนะครับ เมื่อ run screen ขึ้นมานะครับ ตัวแรกก็เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เราไม่สนใจนะครับ มาดูตัว ที ที บี นะครับ ตัว ที ที บี นี้ก็ วันนี้ก็ทำสถิติพุ่งขึ้นไปนะครับ สูงสุดนะครับทำ new high พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งจุดห้าสาม จุดนะครับ ก่อนที่จะย่อลงมานะครับ ก่อนที่จะย่อลงมาที่ ปิดที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ ราคาของ ที ที บี นะครับ วันนี้นะครับ เมื่อจบ เมื่อจบการต่อสู้นะครับ ก็มีวอลลุ่มทั้งสิ้นนะครับสองล้านห้านะครับ โดยที่นะครับ มี วอลลุ่มขาเข้าเป็นวอลลุ่มซื้อนะครับ วันนี้เป็นวอลลุ่มซื้อนะครับ หลังจากที่มีวอลลุ่มขายมาหลายวันนะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคง ทรงๆตัวนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ ดูเหมือนว่าจะ sideway ออกด้านข้างแล้วนะครับ บ่งบอกว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway นะครับ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็คือราคาถึงจุดสูงสุดของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านที่ขายได้ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ก็ถือว่า รวดเร็ว ถือว่าเป็นสุดยอดนักลงทุนนะครับ ส่วนท่านที่ลงมาเหลือที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ถ้าท่านยังไม่ขายก็ยังมีโอกาสนะครับ หลังจากที่ ที่เราดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เขามีไส้เทียนทั้งข้างล่างข้างบนยาวเท่ากัน ก็มีสิทธิ์ที่จะ sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ราคามันก็จะเหวี่ยงออกด้านข้างนะครับ ต่อไปของ ที ที บี นะครับ เพราะว่ามี volume เข้านะครับ ยังคงมีถ้าพวกนี้ยังคงมี volume เข้า ราคามันก็จะรักษา ระนาบแนวนี้ครับ คือที่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ นักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าตัวนี้นั้นจะต้องพุ่งขึ้นไปได้อีกนั้น วอลลุ่มจะต้องเข้ามามากกว่า สี่แสนให้สี่ล้านห้านะครับ ตอนนี้มันเข้ามาสองล้านห้านะครับสำหรับวันนี้แล้วก็มี value ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับถัดมานะครับตัว NCAP วันนี้นะครับเห็นได้จากว่าราคาวอลลุ่มกระฉูดพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ วอลลุ่มเข้ามาอย่างจริงจังล้านหกนะครับแล้วก็ทำให้ราคานั้นพุ่งเปิดกระโดดพุ่งเป็นสีเขียวนะครับ ถือว่าวันพรุ่งนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับถ้าท่านจะเก็งกำไรในวันนี้ก็อาจจะเข้าที่ สี่จุดเก้าศูนย์ เราก็รอให้มันพุ่งขึ้นไปที่ ห้า บาทกว่าๆก็ตั้งกั้นตั้งกั้นเอากำไรให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามันดีดลงมาก็ให้เราคัดกำไรออกนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับสำหรับ NCAP นะครับ ซึ่ง วอลลุ่มพุ่งขึ้นมานะครับดู เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงพุ่งต่อ แม้ว่า อาร์ เอส ไอ พุ่งชน Overbought ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบสาม นะครับแต่ว่า วอลลุ่มของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงพุ่งต่อหมายความว่าราคาของ อาร์ เอส ไอ ก็จะดันขึ้นไปที่ แปดสิบ ก็เป็นไปได้นะครับ จะเห็นว่าราคาการซื้อนั้น ซื้อเข้ามารุนแรงนะครับแล้วก็เปิดกระโดดพุ่งขึ้นไป มีแกลบนะครับหมายความว่าไม่สามารถที่จะลงมาปิดแกลบหรือไม่สามารถตั้งต่ำกว่านี้ได้หรือมีมีการป้องกันต่ำกว่านี้ราคาก็จะยิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ ถือว่าถือว่า NCAP พรุ่งนี้ยังคงจะขึ้นต่อนะครับตามวอลลุ่มนะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบแล้ว NCAP ก็เข้ามาวันแรกนะครับ ของการที่มีวอลลุ่มทะลักขนาดนี้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ระมัดระวังนะครับแต่ว่า ถ้าเราเข้าในช่วงเช้าก็เข้าที่ เอ ที โอ ก็ ก็จะมีกำไรอยู่บ้างนะครับเข้าที่ สี่จุดเก้าศูนย์ ถ้าเกิดเขาไม่พุ่งเกินขึ้นไปนะครับ ถ้าเขาไม่เปิดกระโดดต่อนะครับ ราคายังคงทำกำไรได้ต่อนะครับสำหรับ NCAP นะครับ SIRI นะครับ SIRI ก็เป็นการย่อตัวแล้วก็ถือว่าเป็นถึงจุดสูงสุดตรงนี้ก็ถือว่าทำทำการส่งสัญญาณ ส่งสัญญาณลงแล้วนะครับเป็นขาลงนะครับนี่นะสามตัวนี้นะเป็นสัญญาณขาลงนะครับลงก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับก็จะยึกยือยึกยือยึกยือลงมานะครับ จนถึงจุดต่ำสุดนะครับ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสวิงขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเขาลงมาที่จุดจุดต่ำสุด ที่ linear regression ล่างสุดเขาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปประมาณนี้นะครับสลับสิรินะครับจะลงมาถึงวันนี้วันหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวันแปดวันเก้าวันก็ประมาณวันที่สิบสี่ก็อาจจะใกล้ๆมาแตะตัวด้านล่างนะครับก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไป อันนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ นักลงทุนก็ต้องจับตาระวางแผนนะครับล่วงหน้านะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับวันนี้ก็มีวอลลุ่มเข้ามาล้านสี่นะครับ ก็ถือว่า เริ่มขยับเข้ามาแต่ว่า เขาเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับโอกาสเด้งขึ้นไปก็มีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะเสมอตัวแล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไปแล้วก็มีอีกวิธีก็คือมันจะลงมาด้านล่างนะครับก็มีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะลงมาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นก็อยู่ที่ SET นะครับ SET ยังคงลงแรงพรุ่งนี้ก็ ราคาของหุ้นและต่างๆก็ย่อตัวลงแรงก็ต้องอยู่ มีการปรับเปลี่ยน volume ขึ้นลงตามจังหวะของ SET โอ อาร์ ครับหลังจากที่ สรุปไปว่ามีผลกำไรนะครับไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองมีโอกาสที่จะทำผลกำไรสูงขึ้นไปอีกนะครับ ราคาก็พุ่งกระฉูดขึ้นไปแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ตอนนี้เขาเป็นขาลงนะครับ แกนใหญ่ของ linear regression นี่เขายังเป็นขาลงนะครับนี่แกนใหญ่ๆนี่นะครับเขายังคงเป็นขาลงแต่ว่า ถ้ามีข่าวดีแบบนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway แล้วก็ออกด้านข้างถึง sideway up ไปสัก สอง อาทิตย์นะครับราคาของ linear regression จะ sideway up เปลี่ยนทิศทางนะครับการจะเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ที่ sideway ไปทางด้านข้างนะครับถึง ถึงอาทิตย์ที่ สอง เมื่อครบจังหวะราคาของ linear regression ก็จะ sideway up ขึ้นไปนะครับอันนี้เป็น โอ อาร์ นะครับ ซึ่ง โอ อาร์ น่าจะมีโอกาสไปที่ราคาของ time frame week คือ ดีดกลับไปที่ ยี่สิบสี่ บาท ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ แล้วราคาของเขานั้นมีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไปที่ ยี่สิบสี่ บาท ก็ตอบแทนให้กับนักทุนได้ สอง บาท นักทุนก็ลองพิจารณาดู โอ อาร์ นะครับ ถัดมานะครับตัว เค ที บี นะครับ เค ที บี ก็วันนี้ก็ sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปก็ถือว่ากำลังจะกลับ กำลังค่อยๆกลับทิศทางนะครับ ตัวตัว เค ที บี นี้ เค ที บี ก็คือเป็นตัวนำในการกลับทิศทางนะครับ ก็จะเห็นว่าเดิมทีนั้นเขาหักหัวลงเยอะกว่านี้นะครับ แต่ เขากลับตอนนี้ก็คือเขากำลังจะค่อยๆกลับทิศทางของตัว linear regression นะครับนะครับ ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตามทิศทางของการเหวี่ยงของราคาให้มันสวิงมา อันนี้เป็นอาทิตย์แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่สองที่จะเปลี่ยนทิศทางนะครับของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ ถ้าเขายังคงสามารถ sideway ไปด้านข้างได้อีกประมาณใกล้ๆอาทิตย์หนึ่งนะครับ ทีนี้เขาก็จะเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวของเราก็จะเห็นขาขึ้นอย่างแท้จริงของ เค ที บี นะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบกัน วันนี้ เค ที บี ก็มี volume เข้ามา สี่ ล้าน แล้วก็มี value อยู่ เจ็ดแสน มีมี volume เข้ามา สี่แสน สี่แสนห้าพัน นะครับ แล้วก็มี value เข้ามาอยู่ เจ็ดแสน นะครับ มี value เข้ามาเยอะกว่า ก็ส่งผลให้หุ้นตัวนี้ยังส่งคุณค่าและสามารถ sideway ไปทางด้านข้างได้ ทั้งหมดทั้งมวลก็ เรียนให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับว่าโอกาสมันเป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อมีโอกาสที่เราเข้าเก็งกำไรในจุดไหนแล้วเราก็ รอดูว่ามันจะทำผลกำไรให้กับเราอย่างแท้จริงหรือเปล่า ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองเก็งกำไรดู จากทั้งหมดทั้งมวลไปมีบางตัวที่ลงมามีบางตัวก็ขึ้นไปต่อ ที่จะขึ้นไปต่อได้ก็ต่อเมื่อมี volume เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัวแรกๆที่มี volume นี่ราคาก็จะ sideway อยู่กับที่ถึง sideway up ขึ้นไปก็เรียนด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาด้วย ด้วยจากการใช้วิจารณญาณนะครับพิจารณาดูดีๆ แล้วก็นำไปวางแผนในการที่จะทำกำไรนะครับ ก็ขอให้ท่านทำกำไรได้นะครับ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ donate แล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาของ Channel Invest เจ็ดแปดเก้า นะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ